สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับบ่าวยะออนทัวร์ครับพี่น้องครับผมมื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่พาน้องกินข้าวกินน้ำพี่น้องได้เมนูเด็ดเมนูดังพี่น้องนี่โหย ลงมือทำเองอีกแล้วครับผมอันนี้บ่าวยะเฮ็ดเองพี่น้อง ไก่นึ่งพริกไทยดำ นะครับแล้วการน้ำจิ้มพี่น้องตำเองคือเก่าครับผมเผ็ดๆผักเครื่องเคียงพี่น้อง มีบักเขือบักแตงพี่น้องนี่ผักกาดผักซีนะพี่น้องผักชีไปเรื่อยบักหอมเปรย์บ้านเฮาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างพาพี่พาน้องลงมือกินข้าวครับผมไปครับ คำแรกจะเอาคำไหนได้พี่น้อง นะครับข้าวเหนียว ไม่ได้กินข้าวเหนียวพี่น้องนี่จำใหญ่ๆ อืม ตัว อืม อืมเผื่อน้ำซุปอยู่ข้างๆครับ เป็นไง เห็นนี่รสชาติรู้ว่าอร่อยนี่ จิ้มลงไปเลยครับ แห้งเผ็ดต้องจิ้มลายเด้อ อืม ผักกาดผักชี ชีไปเรื่อย เผ็ดพี่น้องเผ็ด น้ำจิ้มมันเผ็ดแห้งครับบักพริกมันเผ็ดแห้งอีหลีล็อตเนี่ย ซื้อมาล็อตนี้เผ็ดมาก ไก่หนึ่งสมุนไพรไก่หนึ่งพริกไทยดำพี่น้อง อืม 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 ไก่หอมๆนุ่มๆพี่น้อง ผักกรอบๆนะพี่น้อง ลมพัดวีๆหนาวๆสิโอ้โห มาครับมาครับเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวครับผมพี่น้องทั้งโลกโซเชียลพี่น้องทั้งอื่นทั้งไกลต่างจังหวัดต่างประเทศเนาะ กินกับบายะไป อืม อืม นี่ โอ้โหแซ่บๆยัดลงไป อืมโอ้โห นี่โอ้โห อืม ครับพี่น้องครับพี่น้องครับคำใหญ่ อืมอ่า แซ่บ อืม อืม อ๋อเผ็ดพี่น้อง อีกจักสิ้นพี่น้องนี่ โอ้พี่น้อง นี่ละ อืม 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 อืมเผ็ดเผ็ด เผ็ดพี่น้องเผ็ดขออนุญาตดื่มน้ำพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่พี่น้อง นี่จิ้มน้ำจิ้มโอ้โห ยัดลงไป อืม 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 อืมโอ้ยพี่น้องแซ่บ เผ็ด เผ็ดแห้งจะมากินนิ่งๆไปพี่น้อง อืม อ่า โอ้ยใส่ปากพี่น้องยัดลงไป อ่า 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 ข้าวก็ฮ้อน อืม คำใหญ่ครับผม ไปไปจัดลงไป อืม โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พาน้องนะครับ กินพี่น้อง น่องไก่หนึ่งสมุนไพรพี่น้องครับผมแซ่บๆนะครับกับบ่าวยะเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดหลายพี่น้องน้ำจิ้มน้ำพริกย้ายนี่นะครับซื้อมาในรอดมานี่เผ็ดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่น้องถ้าเกิดบ่อยากกินบ่ดี กินมุมม้าบ่ใดพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับผมก็ ฝากสนับสนุนต่อๆไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ มื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ไปครับพี่น้อง